สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องหาเงินออนไลน์ง่ายๆ Free Money Free Idea นะคะ วันนี้อาจจะมาเสนอแอปนะคะ ฟรีเพื่อเก็บฟรี Dogecoin นะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นกระแสมากๆเลยค่ะ เนื่องจากอีลอน มัสก์นะคะก็มาสร้างความปั่นป่วนของราคานะคะ จากที่ Dogecoin ไม่มีราคาเลย ตอนนี้ขึ้นมา แปด บาทแล้วนะคะ ประมาณ แปดเก้า บาทแล้วนะคะ ก็เรามาเก็บ Dogecoin ฟรีๆกันนะคะ แอปนี้มีชื่อว่า Free Dogecoin นะคะ Crypto Lover นะคะ คุณสามารถโหลดแอปนี้นะคะ ผ่าน Play Store ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างก็ได้นะคะ ใต้คลิปเนาะ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าอะไรยังไงนะคะ หลังจากที่โหลดแล้วนะคะ กดได้เลยค่ะ โอเค เข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ตัว wallet นะคะ มันจะมี โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้คือ wallet ก็คือกระเป๋า อันนี้พวกทำ survey ต่างๆ นะ พวกนี้งาน มันจะมีหลายช่องทางมากเลยค่ะ ที่ ที่ เอ่อ จะทำให้เราได้คริปโตเพิ่มนะคะ แต่วันนี้อาจจะมาสอนวิธีการง่ายๆ ก็คือการหาเนี่ยค่ะ earn up to นะคะ earn up to คำว่า earn up to ตรงนี้นะคะ ที่เขาบอกนะ earn up to คือเก็บเงิน Dogecoin นะคะ ซึ่งมีตั้งแต่ หนึ่ง Dogecoin จนถึง หนึ่งร้อย Dogecoin นะคะ ทุกๆ ห้า นาทีนะคะ โดยการดูโฆษณานะคะ วิธีการหาเงินนะคะ Dogecoin หาเหรียญ Dogecoin ฟรีนะคะ เรามาดูตรงนี้เลยค่ะ กดตรงที่ปุ่มนี้นะคะ เข้ามาแล้วนะ กดปุ่มนี้นะ Faucet นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ แอปนี้นะคะเป็นการดูโฆษณาเพื่อให้ได้เหรียญฟรีนะคะ ซึ่งก็ไม่แปลกเลยนะคะ มันก็จะมีโฆษณานะคะ ซึ่งจะมีความยาวประมาณ ยี่สิบห้า วินาทีจนถึง สามสิบ วินาทีนะคะ แล้วแต่ว่าระบบจะสุ่มแอปไหน เอ่อ โทษทีโฆษณาตัวไหนไม่ให้คุณดูนะคะ คุณจะต้องดูจนจบนะ ไม่งั้นก็จะไม่ได้ มัน มันก็จะ มันก็จะเอินไม่ได้อะค่ะ มันก็จะคือ ก็คือเราจะ ก็จะไม่ได้เหรียญ Dogecoin นะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนกันเนาะ โอเค จากนั้นปิดโฆษณาลงไปค่ะ โอเค สิ่ง เอ่อ ก่อนหน้านี้นะคะ แอดสอนวิธีการเปิดกระเป๋า Faucet Pay นะคะ จุดประสงค์ก็คือเราต้องเอากระเป๋า Faucet Pay เนี่ยมาใส่ตรงนี้ค่ะ นะคะ วิธีการ โอเค อันนี้แอดไปสมัครแล้วนะ ใครที่ยังไม่สมัครนะคะ เห็นไหมคะ เขาบอกว่าเนี่ยให้เอา Faucet Pay นะคะ คุณสามารถโหลดแอป Faucet Pay ผ่านแอปได้ด้วยนะ เพราะเมื่อกี้ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยแอดสอนวิธีการโหลดนะคะ แล้วก็คลิกแล้วระบบมันจะลิงก์ไป ไปทางผิด เป็นทางเว็บแทนนะคะ แต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ทำง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เราไปเอาที่อยู่ address ของ Dogecoin มาก่อนนะคะ โอเค ออกไปก่อน นี่นะคะเป็นแอปนะที่ก่อนหน้านี้แอดสอนไปแล้วนะคะ คุณก็มาแอปนี้นะ ล็อกอินนะคะ I'm not a robot นะ เออโอเค ทางม้าลาย กดไป skip ไป ทางม้าลาย กดไป ทางม้าลาย กดไป โอเค ไฟแดง กดไป รถ กดไป มันไม่ให้สักที เพื่อ กดไป จากนั้นกด sign in โอเค เราเข้ามาในแอปแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เข้ามาในแอปแล้วนะ คุณมาปุ่มตรงนี้นะ กดคำว่า deposit นะคะ เราจะไปเอาลิงก์กระเป๋ากันค่ะ มาแล้วค่ะ เห็นไหม มีต่างสกุลนะ เลือกให้ถูกนะคะ Ethereum Bitcoin Dogecoin เราจะใช้ของ Dogecoin นะคะ กดเลยค่ะ กดไปที่ตัวเยอะๆนี่เลยค่ะ แล้วก็กดโอเคออกมา จากนั้นนะคะ เราเอาลิงก์ตรงนั้นมาแปะไว้ตรงนี้นะ เอามาแปะไว้ตรงนี้นะคะ วาง กดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรม ภูเขาหรือเนินเขา กดยืนยัน จากนั้น เขาให้ตอบคำถามค่ะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เขาบอกว่าเอ่อ anti-bot นะ โอเค เลขตัวแรกคืออะไร เลขแปดโอ้ขอโทษค่ะ เลขแปด เลขเจ็ด เลขสอง เลขสาม แล้วก็รอนะคะ เห็นไหมคะ รอ เก้า วินาที แล้วก็ get reward นะ จากนั้นก็ get reward นะ รอเสร็จแล้วก็ get reward ค่ะ โอเค ตอนนี้ได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ระบบมันขึ้นว่าเราได้ สิบหก Doge นะคะ โอนเข้าไปในกระเป๋า Faucet Pay แล้ว เอ้ย Faucet Faucet Pay นะคะ เราเข้าไปดูว่ามาหรือยัง มาดูนะคะ มาที่ Overview นะคะ มาที่ Overview นะ มาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ Dogecoin เรามาแล้วนะคะ ง่ายๆมากเลยค่ะ แอปนี้ก็คือแค่เข้าไปกดดูโฆษณาเขาทุกๆ ห้า นาทีนะคะ คุณถึงจะทำได้นะ อันนี้ก็แอดรออีกแค่ ห้า นาทีก็ถึงไปหาเพิ่มนะคะ ง่ายมากนะคะ ยังไงนะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ หาเงิน Dogecoin ฟรีๆเออเหรียญ Dogecoin ฟรีนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ คุณสามารถลิงก์ เอ่อแล้วก็โหลดต่อได้เลยนะคะ ง่ายมากนะคะ แค่กดแล้วก็รอ ห้า นาทีนะเอออาจจะได้แบบร้อย Dogecoin เลยนะคะ ที่เขาบอกนะคะ earn up to นะคะเป็นเป็นการสุ่มนะคะของระบบ random เนาะว่าคุณจะได้ตั้งแต่กี่ Doge นะคะ มากสุดก็คือ หนึ่งร้อย Dogecoin นะคะโอเค วันนี้นะคะก็มีแอปดีๆมาฝากท่านเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและกด subscribe นะคะ ยังไงก็ติดตามกันไปนานๆนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ